สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนาอินทร์นักศึกษาสำนักวิชาสาธารณสุขศาสตร์ สาขาสาธารณสุขชุมชน ชั้นปีที่ 3 section ที่ 3 รหัสนักศึกษา 62110770 ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสาธิตวิธีการล้างมือที่ถูกต้อง 7 ขั้นตอน และสาธิตการสวมใส่อุปกรณ์ป้องกันชุด PPE ค่ะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ โดยอันดับแรกนะคะ เราจะมาสาธิตวิธีการล้างมือที่ถูกต้อง 7 ขั้นตอนนะคะ โดยการใช้เจลแอลกอฮอล์ค่ะ 3-5 มิลลิลิตร หยดลงไปบนฝ่ามือค่ะ
สำหรับขั้นตอนนะคะ มีด้วยกัน 7 ขั้นตอนค่ะ คือขั้นตอนที่ 1 นะคะ ฝ่ามือถูฝ่ามือค่ะ ต่อมาขั้นตอนที่ 2 นะคะ จะเป็นการใช้ฝ่ามือถูหลังมือและนิ้วถูซอกนิ้วนะคะ สลับข้างกันทั้งสองข้างค่ะ ขั้นตอนที่ 3 นะคะ จะเป็นการใช้ฝ่ามือถูฝ่ามือและนิ้วถูซอกนิ้วค่ะ สลับกันทั้งสองข้างค่ะ ขั้นตอนที่ 4 นะคะ จะเป็นการใช้ฝ่ามือถูหลังมือนะคะ โดยการงอข้อมือคล้ายกำปั้นค่ะ โดยแบ่งเป็น 3 สเต็ปดังในคลิปเลยค่ะ โดยสลับกันทั้งสองข้างนะคะ ต่อมาขั้นตอนที่ 5 นะคะ จะเป็นการใช้มือนะคะ ถูหัวแม่มือทั้งสองข้างค่ะ โดยสลับข้างกันทั้งสองข้างนะคะ ต่อมาขั้นตอนที่ 6 นะคะ จะเป็นการใช้ปลายนิ้วนะคะ ถูขวางฝ่ามือตามแนวขวาง โดยสลับข้างทั้งสองข้างค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ขั้นตอนที่ 7 นะคะ คือการถูรอบข้อมือทั้งสองข้างค่ะ
ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการสาธิตการล้างมือที่ถูกต้อง 7 ขั้นตอนนะคะ ต่อมานะคะก็จะมาสาธิตการสวมใส่อุปกรณ์ป้องกัน PPE นะคะ ซึ่งก่อนการสวมใส่อุปกรณ์ชุด PPE ทุกครั้งนะคะ เราต้องล้างมือให้สะอาดตามที่ได้ดูมาใน 7 ขั้นตอนนั่นเองค่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นการสวมหน้ากาก N95 นะคะ โดยใช้ฝ่ามือจับหน้ากากแบบในคลิปวิดีโอ และให้สายทั้งสองเส้นนะคะ อยู่ในลักษณะเหมือนวิดีโอค่ะ เริ่มแรกนะคะ จะดึงสายรัดศีรษะด้านล่างนะคะ ไว้ใต้หูก่อนค่ะ จากนั้นนะคะจะดึงสายศีรษะรัดศีรษะด้านบนนะคะ ไว้เหนือหูค่ะ กดลวดให้แนบจมูกนะคะ จากนั้นจะทำการฟิตเช็คนะคะ โดยอันดับแรกนะคะ จะใช้มือปิดนะคะ และหายใจเข้า และใช้มือทั้งสองข้างนะคะ กดและหายใจออกค่ะ ถ้าหากว่าเช็คแล้วไม่มีลมออกจากหน้ากากแสดงว่าใส่หน้ากากได้ถูกต้องค่ะ จากนั้นสวมชุด PPE ให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นนะคะจะสวมใส่เฟซชิลด์นะคะ เพื่อป้องกันเชื้อโรคอีกชั้นหนึ่งค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการสวมถุงมือครั้งที่1นะคะ โดยใช้มือขวาหยิบถุงมือขึ้นมา และมือซ้ายนะคะทำเป็นรูปตัว L ค่ะ เพื่อเป็นตัวนำในการใส่ถุงมือค่ะ และใส่นิ้วอื่นๆตามมานะคะ จะง่ายในการใส่ถุงมือมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยสัมผัสเฉพาะภายในของถุงมือเท่านั้นนะคะ จากนั้นดึงถุงมือให้ครอบชุด PPE ค่ะ จากนั้นนะคะทำอีกข้างเช่นเดียวกันค่ะ โดยใช้มือซ้ายนะคะ จับถุงมือนะคะ และมือขวานะคะทำเป็นรูปตัว L เพื่อนำในการใส่ถุงมือค่ะ และใส่นิ้วต่างๆตามไปนะคะ โดยสัมผัสได้เฉพาะภายนอกถุงมือเท่านั้นค่ะ และใส่ถุงมือให้ครอบชุด PPE เช่นเดียวกันค่ะ จากนั้นเช็คความเรียบร้อยทั้งสองข้างนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นการสวมถุงมือ sterile นะคะ ก่อนใส่ให้ตรวจสอบวันเดือนปีที่ผลิตและวันเดือนปีหมดอายุก่อนนะคะ จากนั้นนะคะ เปิดซองถุงมือออกนะคะ วางไว้บนพื้นที่ที่มีพื้นที่เพียงพอและง่ายต่อการสวมถุงมือค่ะสำหรับขั้นตอนในการสวมถุงมือนะคะ ก็เป็นแบบเดียวกันกับการสวมถุงมือครั้งแรกค่ะ โดยการทำมือเป็นรูปตัว L นะคะ เพื่อเป็นตัวนำในการสวมถุงมือค่ะ เพื่อที่จะได้ง่ายในการสวมถุงมือนะคะ เมื่อสวมถุงมือด้านขวาเสร็จแล้วนะคะ ก็ทำเช่นเดียวกันค่ะกับข้างซ้ายนะคะ โดยทำมือเป็นรูปตัว L นะคะ เพื่อเป็นตัวนำในการใส่ถุงมือค่ะ เมื่อใส่ถุงมือเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เช็คว่าถุงมือนะคะ ใส่ครอบแขนเสื้อของชุด PPE เรียบร้อยแล้วหรือยังนะคะ ต่อมานะคะจะมาสาธิตวิธีการถอดชุดอุปกรณ์ PPE นะคะ โดยเริ่มจากถุงมือก่อนค่ะ โดยจะถอดจากด้านซ้ายก่อนนะคะ โดยการนำนิ้วชี้ของนิ้วมือด้านขวานะคะ สอดเข้าไปค่ะ แล้วค่อยถอดถุงมือออกค่ะ และกำถุงมือไว้ในมือดังในคลิปวิดีโอค่ะ จากนั้นนะคะ ถอดถุงมือด้านขวาเช่นเดียวกันค่ะ ในการสอดนิ้วเข้าไปนะคะ แล้วค่อยๆดันถุงมือออกมาค่ะ และนำถุงมือไปทิ้งในถังขยะติดเชื้อค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ถอดเฟซชิลด์ออกค่ะ และนำไปทิ้งในถังขยะติดเชื้อเช่นเดียวกันค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นการถอดชุด PPE นะคะ โดยให้ด้านในนะคะ อยู่ด้านนอกค่ะ ไม่ให้ด้านนอกอยู่ด้านนอกเด็ดขาดค่ะ เพราะชุดด้านนอกนะคะ อาจมีการปนเปื้อนของเชื้อโรคนะคะ โดยในขั้นตอนนี้นะคะ ในการถอดชุด PPE นะคะ เราจะถอดถุงมือไปด้วยเลยนะคะ โดยการถอดถุงมือนะคะ จะทำเช่นเดียวกับการถอดถุงมือในขั้นตอนแรกนะคะ จากนั้นนะคะนำชุดที่ถอดและถุงมือที่ถอดนะคะ ไปทิ้งในถังขยะติดเชื้อค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ จะเป็นการถอดหน้ากาก N95 นะคะ โดยจะถอดเส้นด้านล่างออกก่อนค่ะ โดยใช้มือทั้งสองข้างนะคะ จับสายด้านล่างขึ้นมาค่ะ จากนั้นนะคะจับสายในลักษณะดังวิดีโอค่ะ จากนั้นนะคะใช้มืออีกข้างนะคะ ถอดสายด้านบนออกค่ะ แล้วทำการดึงหน้ากากออกดังในคลิปวิดีโอค่ะ จากนั้นนะคะนำหน้ากากนะคะไปทิ้งในถังขยะติดเชื้อค่ะ และเมื่อถอดอุปกรณ์ PPE ออกหมดแล้วนะคะ ก็จะล้างมือตามขั้นตอน 7 ขั้นตอนค่ะ ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการสาธิตวิธีการล้างมือที่ถูกต้อง 7 ขั้นตอนนะคะ และการสาธิตการสวมใส่อุปกรณ์ป้องกันชุด PPE นะคะ ถ้าหากวิดีโอนี้มีข้อผิดพลาดประการใด ก็ต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ